สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Chapter โฟร์ กับการรีวิวร้านค้าเกม Fortnite ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับซีซั่นใหม่ สนุกไหม คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปดูกันว่าในร้านค้า Item Shop นั้น มีอะไรมาขายน่าซื้อน่าสนใจกันบ้างครับ โอ้โห เอา Battle Pass ขึ้นเลยนะ หลายๆคนน่าจะชื่นชอบครับกับ Battle Pass ซีซั่นนี้ครับ เขาก็เลยจับขึ้นมาข้างบน Battle Pass Boost ไปอีก ยี่สิบห้า เลเวลครับ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ผมคิดว่าณตอนนี้เนี่ย อย่าเพิ่งซื้อครับ กับตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นทางลัดที่ค่อนข้างเร็วครับสำหรับใครที่อยากได้ของใน Battle Pass แต่ว่าเรายังมีเวลาเล่นอีกเยอะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ V-Bucks กับ boost ยี่สิบห้า เลเวลเท้ามันคุ้มค่าไหมสำหรับคนไม่มีเวลาคุ้มค่าครับ แต่สำหรับตอนนี้ค่อยๆเล่นไปครับ เสพบรรยากาศ Fortnite ไปเรื่อยๆครับ ยังมี quest มีอะไรให้ทำอีกเยอะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ V-Bucks คุ้ม แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ ยังไงก็เก็บไว้ก่อนครับ Fortnite Crew ครับ Fortnite Crew เนี่ยผมอวยมาไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปแล้วครับ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนโดยเฉพาะช่วงนี้ครับ ที่รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เอาไปสนับสนุนประเทศยูเครนเนาะที่เขาประสบปัญหาสงครามอยู่ครับ คุ้มแสนคุ้มไปดูย้อนได้ครับ ในคลิปเมื่อวานในช่วงของ Battle Pass นะครับ ผมพูดไว้ในช่วงแรกสามารถดูได้ครับ มาอยู่ในส่วนของ Featured Item ครับ หรือว่าร้านค้าวันนี้จริงๆสักที ชุดปลาครับก็กลับมาอีกแล้วครับ มีแบบ bundle สองพัน V-Bucks แล้วก็แยกขายครับ ตัวละครปลาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์ของ Fortnite นะครับ คืออยู่ใน loading screen อยู่ใน trailer ต่างๆ มากมายครับ ตัวละครน้องปลามีทั้งหมด สาม สไตล์ครับ แล้วก็มี หนึ่ง กระเป๋าราคา หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks ปลา original ครับ จุดเด่นของเขาเลยครับ คือสีผิวของน้องปลาที่เป็นสีส้มคล้ายกับปลาทองครับ ตัวละครไม่ใช่ตัวละครผู้ชายหรือผู้หญิงใส่ชุดปลานะครับ แต่คือปลาเลยมนุษย์ปลาเดินได้เลยครับ ออกแบบมาดีครับ ตัวเสื้อเป็นสีฟ้าครับ แต่พอเปลี่ยนเป็นสไตล์ที่สองครับ ชุดเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวกะลาสีครับ รวมถึงบริเวณใบหน้าจะมีผ้าปิดตาเป็นปลาดาวนะครับ ค่อนข้างสวยนะ สีตัวละครเหมือนเดิมครับ แต่ว่าสไตล์ที่สามครับ จะเป็นปลาคล้ายๆกับนักฆ่าเออสายลับประมาณนี้ครับ ใส่แว่นเหมือนกับมองในที่มืดอะไรทำนองนี้นะ ตัวปลาครับ เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูไล่ไปสีฟ้า ชุดเป็นสีดำครับ ถือว่าสามสไตล์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ ตัวชุดอะถือว่าออกแบบมาดีครับ ตัวกระเป๋าครับ กระเป๋าคล้ายๆกับกระชังปลาที่จับ แต่ว่าใส่น้ำไว้ข้างในครับ ก็น่ารักดี แต่ว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องดูกระเป๋าก็ได้ครับคิดว่าเป็นของแถมครับ ตัวสไตล์ หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks สามสไตล์เนี่ยคุ้มแล้วครับ อันที่ผมชอบที่สุดเลยนะในน้องปลาครับคือเครื่องร่อนของเขาครับ อันนี้ มีเพลงด้วยนะ นี่ <laughs> น่ารักไหม ถ้าเราดูใกล้ๆมันจะเป็นตัวเหมือนเยลลี่ร้องอยู่ครับเอ๊ะน่ารักเนาะเพลงนี้ผมชอบมากเลยนะราคาแปดร้อย V-Bucks ครับน้อย เครื่องร่อนนะครับที่ เวลากาออกมาแล้วจะมีเพลงครับ อันนี้เป็นหนึ่งในนั้นที่ค่อนข้างเพราะครับ ที่ขุดครับที่ขุดจะเป็นเหมือนถุงน้ำแล้วก็รองเท้าครับ เวลาฟาดไปจะเหมือนกับพวกถุงน้ำมันมีน้ำใช่ไหมแล้วเสียงแบบครอกครอกอะไรประมาณนี้ครับ เอฟเฟกต์ตอนกระจายก็เป็นน้ำกระจายออกมานะครับห้าร้อย V-Bucks คุ้มค่าไหมผมว่าการออกแบบดีครับค่อนข้างสวยเลย ลายปืนครับลายปืนก็อันนี้เป็น ตัวลายสุดท้ายของสไตล์เจ้าปลาใช่ไหมสีออกฟ้าฟ้าไล่ไปสีชมพูครับก็สวยดีครับสามร้อย V-Bucks อันนี้เป็นหน้าน้องปลานะข้างในครับ ตัวปืนเป็นสีเหลืองแล้วก็มีโลโก้น้องปลาอยู่ครับเป็นแบบหน้าน้องปลา ตัวปลายปืนพันท้ายมีสีออกฟ้าๆครับแต่ว่าด้ามจากกระป๋องกระสุนไม่มีก็โอเคอยู่ครับสำหรับสามร้อย V-Bucks เกรดน้องปลาครับอันนี้ก็เป็นสไตล์หนึ่งกับสไตล์สองของน้องปลาครับสีออกส้มไล่ไปเหลืองครับ ปลายปืนกับพันท้ายสีเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวบริเวณลายตรงกลางทั้งหมดนี่ครับที่ผมรีวิวมาราคา สองพัน V-Bucks นะครับหากซื้อเป็น bundle ถามว่าคุ้มค่าไหมผมว่าถ้ามองตัวปลากับ glider ครับแล้วก็ที่ขุดเนี่ยคุ้มแล้วนะ สำหรับ สองพัน V-Bucks ครับยังได้ลายปืนแถมมาอีกสามลายก็โอเคอยู่ราคาไม่แรงครับ สองพัน V-Bucks เนี่ยผมว่าคุ้มค่าครับกับเจ้าปลา มาในส่วนของ featured item ครับในส่วนต่อมาเนาะเป็นตัวละครที่ วนมาค่อนข้างบ่อยครับแล้วก็เมื่อซีซั่นที่แล้วก็มีตัว skin เวอร์ชันพิเศษด้วยครับกับ Shadow Series นะก็คือตัวละคร Dream ครับตัวละครตัวนี้คือตัวละครมาตรฐานของ Fortnite นะครับที่ถูกเอามาใส่ชุดให้ดูอลังการขึ้นโดดเด่นที่ความเรืองแสงครับตัวละครมีแสงสีฟ้าที่โดดเด่นตัวละครเน้นสีม่วงครับสวยนะตัวละครออกแบบมาดีครับแต่ว่าออกแบบมาในพื้นฐานของ ตัวละคร Fortnite ครับก็คือรองเท้าบูทสูงสนับเข่าข้างเดียวครับ จุดเด่นเลยที่หลายๆคนชอบครับคือกระเป๋าหลังกระเป๋าหลังของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับผีเสื้อครับแตกแล้วก็มีแสงออกมา ค่อนข้างสวยนะครับโดยรวมแล้วจริงๆอ่ะแพ็คก่อนหน้านี้ครับที่เป็น Shadow Series ก็ราคา หนึ่งพันสองร้อย แถมได้ skin พิเศษสีทองด้วยนะผมคิดว่าอันนั้นอ่ะคุ้มกว่าอันนี้ครับแต่ว่ามันหมดเวลาไปแล้วไงณตอนนี้เหลือแต่แค่ตัวนี้ครับก็คือ original ของเขาค่อนข้างสวยครับ หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks โดดเด่นที่ตรงกลางเสื้อมากๆเลยนะเหมือนผีเสื้อเรืองแสงครับ ไม่ใช่กาแล็กซี่นะครับเป็นแค่ลายครับ มีตัวละครผู้หญิงแล้วก็ต้องมีตัวละครผู้ชายครับ ตัวละครผู้ชายเนี่ยผมมองว่าโดดเด่นน้อยกว่าตัวละครผู้หญิงครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใส่หน้ากากเยอะหรือว่าชุดเรืองแสงไม่พอครับ แต่ตัวละครออกแบบมาดีครับ หน้าตาคล้ายนกฮูกนะ สวยมากๆครับ สีสวย หน้ากากสวยครับ แต่ว่ามันสวยน้อยกว่าตัวละครผู้หญิงแถมแพงกว่าด้วยครับ กระเป๋าหลังครับ คล้ายๆกับเป็นคริสตัล ถามว่าโดยรวมแล้วสวยไหม ผมมองว่ายังเฉยๆครับ ตัวละครนี้โดดเด่นแค่แสงสีฟ้าที่ออกมาตามชุดนะครับ ที่ขุดครับ ที่ขุดผมมองว่าโดดเด่นนะ แต่ราคา หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks ไม่มี reactive ด้วย ราคาเลยค่อนข้างแพงครับ เสียงตอนฟันเนี่ยก็เป็นเสียงของมีคมทั่วไปครับ แต่ตอนเหวี่ยงเนี่ยจะแบบวึงๆหน่อย เอฟเฟกต์กระจายเป็นสีเหลืองครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยมันออกแบบสวยแต่ราคาแรงมากแล้วก็ เสียงเฉยๆครับ ลายปืนนะ ลายปืนอันนี้สวยนะ แต่ว่าฟังก่อนครับ ใครที่เคยเล่น Fortnite ช่วงหลังๆมาเนี่ยครับ ลายปืนสีม่วงจะค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงประมาณสักก่อนจะเป็น chapter สามครับ อ่า ช่วงนั้นอะลายปืนสีม่วงจะเยอะเนาะ ลายปืนนี้จริงๆมันสวยไหม มันสวยครับ แต่ว่า ห้าร้อย V-Bucks กับลายสีม่วงสำหรับผม ผมมองว่ามันเยอะแล้วครับ ก็ยังเฉยๆครับ ตัวเครื่องร่อนครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks เสียงค่อนข้างเงียบครับ แล้วก็ดีไซน์ออกมาคล้ายกับตัวกระเป๋าหลังของตัวผู้หญิงเนาะ เป็นเหมือนปีกผีเสื้อครับ ก็สวยดีครับ ด้านหลังก็มีเหมือนกับแสงลอยออกมาด้วย เป็นสีฟ้า ปลายเป็นสีม่วงครับ หนึ่งพันสองร้อย V-Bucks ราคาแรงแต่สวย ผมคิดว่านะ ในแพ็คนี้จริงๆอ่ะชุดมันสวยครับ อยากให้มัดรวมเป็น bundle ครับ ตัวละครชายตัวละครหญิงอ่ะทั้งหมดเนี่ย สามพัน V-Bucks ผมว่าคุ้มครับ ทั้งหมดนี่เลยนะ สามพัน V-Bucks คุ้มครับ แต่ถ้าเกิดซื้อแยกเนี่ย ผมมองว่าแล้วแต่คนชอบครับ ก็ถ้าจะให้อวยก็คงจะอวยเป็นตัวละคร Dream ครับ ตัวละครที่โดดเด่นที่สุดแล้ว Ruby ครับ ในเวอร์ชัน Shadow Series จริงๆแล้ว bundle เนี้ยหรือว่าแพ็คเนี้ยครับ เคยแจกฟรีนะครับ ใครที่เคยเล่นช่วงที่เขาแจกเนี่ยก็จะได้ไป แต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ทันช่วงนั้นครับ ก็ต้องมาซื้อในราคา หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ถามว่าคุ้มค่าไหม ผมมองว่าตัวละคร Ruby เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่โดดเด่นครับของ Fortnite เพราะว่าเป็นตัวละครผู้หญิงที่ออกแบบมาดีครับ ตัวละครเพียว ตัวละครสวยครับ จุดเด่นของ Ruby ในเวอร์ชัน Shadow Series ก็ต้องบอกว่าว่าเป็น บริเวณส่วนสีขาวที่เรืองแสงครับ ตาเป็นสีขาวนะครับ ตัวละครสวยครับ เน้นขาวดำ กระเป๋าหลังครับ ก็เป็นกระเป๋าหลังของ Ruby ที่เปลี่ยนเป็นขาวดำครับ เน้นเป็นสีขาวตรงนี้ให้ดูสว่างขึ้น ที่ขุดก็ที่ขุดอันเดิมของ Ruby ครับ เปลี่ยนเป็นขาวดำ เสียงธรรมดานะ แบบเป็นเสียงแบบปกติแล้วก็เสียงกระจาย เอฟเฟกต์กระจายอะไรเงี้ยปกติครับ ตัวเครื่องร่อนครับ ก็เปลี่ยนจากของ Ruby ที่เป็นสีแดงเป็นสีดำครับ โดยรวมๆแล้วมันคือ Ruby ในเวอร์ชั่นขาวดำนั่นแหละครับ ถ้าจะให้สรุปนะ ตัวละครสวยครับ หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks สำหรับคนที่ไม่รับการแจกฟรีนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครผู้หญิงที่ค่อนข้างสวย ใครตามหาตัวละครผู้หญิงคุ้มๆสักตัวละครหนึ่งครับ วันนี้ Ruby Shadow Series ก็คุ้มค่าครับ Daily Item ครับหรือว่าร้านค้าประจำวันส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสินค้าเก่าวนกลับมาขายใหม่ครับ ตัวละครตัวแรกครับก็เป็นตัวละครแนวไรเดอร์อีกแล้วนะหรือว่านักขับครับก็ เน้นสีขาว ใส่หมวกกันน็อก โดดเด่นที่ตัวกระจกของหมวกกันน็อกครับจะออกเป็นสีดำม่วงๆครับตัวละครสวยนะครับแต่ว่าพอถอดหมวกออกมาแล้วเราก็จะเห็นว่าอ้าวมาอีกแล้วครับตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ถูกเอาไปใส่หลายๆชุดอย่างที่ผมบอกครับ บ่อยมากแต่ชุดแต่ละชุดที่เขาไปใส่เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ กระเป๋าหลังครับแม้ว่าจะธรรมดาครับเป็นกระเป๋าแล้วก็เหน็บคาตานะเอาไว้แต่ก็ใส่เข้ากับชุดได้อย่างดีครับ หนึ่งพันห้าร้อย V-Bucks ก็โอเคอยู่ตัวละครตัวนี้นี่ไง <laughs> คล้ายๆตัวละครดรีมตัวเดียวกันเดียวกันเลยครับแต่ว่าเขาแบบเป็นตัวละครยอดฮิตไงก็ถูกใส่ในหลายๆซีรีส์เนาะใครที่ชื่นชอบตัวละครนี้ครับอยากจะตามเก็บทุกชุด ผมก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อชุดไรเดอร์อันนี้ครับชุดดรีมสวยกว่า อีกหนึ่งตัวละครครับที่วนกลับมาขายค่อนข้างบ่อยครับแปดร้อย V-Bucks ครับตัวละครออกแนวคล้ายๆกับ ทหารครับก็ใส่ชุดเกราะกันกระสุนโดดเด่นที่สีผมแล้วก็แว่นตาครับตัวละครไม่มีกระเป๋าหลังนะครับก็โอเคอยู่ครับสำหรับแปดร้อย V-Bucks เพลงลิขสิทธิ์ครับ Dance Monkey หลายๆคนน่าจะเคยฟังครับจะร้องแบบเน้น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 เป็นเพลงที่เพราะนะครับแล้วก็ดังมากๆใครที่ชอบเพลงนี้ครับแม้ว่าท่าเต้นจะไม่หวือหวาครับแต่ก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์ที่ราคาถูกมากครับสามร้อย V-Bucks Icon Series ครับ เออ emote นี้กลับมาอีกแล้วครับเพลงนี้เพราะนะ ดูเพลินๆเลยครับ มีทั้งการกวาดมือที่มีเอฟเฟกต์ครับแล้วก็ ความฟุ้งฟริ้งบริเวณปลายมือเนาะสวยมากๆครับ อ่า emote มีมยอดฮิตครับกับ เจ้าแซกโซโฟนครับ ราคาค่อนข้างแรงครับกับแปดร้อย V-Bucks แต่ถามว่า ท่าเต้นและเสียงเพลงนั้นเพราะไหมบอกเลยครับว่าเพราะมากครับ ต่อยพื้นครับ ราคาสองร้อย V-Bucks ก็เท่ดีครับถ้าเกิดเรากดใช้ก็ตัวละครจะทำท่าคล้ายกับ Super Hero Landing ครับแต่เป็นการต่อยพื้นครับ ในส่วนของ Daily Item ถ้าหากจะให้อวยครับจริงๆวันนี้น่าจะอวยเป็น emote ครับคุ้มสุดคุ้มครับ Dance Monkey ครับ อันนี้ดีครับราคาถูกด้วยส่วนอันอื่นๆครับก็แล้วแต่ชอบแล้วกันครับว่าชอบอันไหนนะส่วน emote ผมก็คิดว่าสวยเกือบทุกอันเลยครับ อ่า Inkwell Gang Pack ไปแล้วครับตอนนี้ก็เหลือ Mecha-pop pack ผมก็รีวิวไปแล้วนะครับเมื่อวาน Shadow Rising Pack ยังอยู่นะครับแล้วก็แพ็คสุดท้ายยังอยู่ครับ ก่อนจากกันครับผมต้องขอบอกอีกครั้งครับว่ารายได้นะตอนนี้นะครับหากเราซื้ออะไรก็ตามในเกม Fortnite เนี่ยรายได้ครับก็จะถูกไปสนับสนุนยูเครนผมก็แนะนำครับว่าให้ซื้อ และก็อย่าลืมครับ ใส่โค้ด 04CHAPTER ด้วยนะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับทุกคนที่มาดูคลิปรีวิว Fortnite จนจบนะ แล้วก็ทุกคนที่สนับสนุนผมครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ